ครับผม สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวัน พุธที่ 30 นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติ ตัวรอง0มานะครับ เสียดายเหมือนกันที่ไม่เอา 08 แต่เมื่อวานแตก 3 ตัวนะครับ โอเค เมื่อวานแตก 3 ตัว ก็ ลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อวานออก 380 33 ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 3 รอง 8 ครับ ชอบ 3 เล่น 3 ชอบ 8 เล่น 8 แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมชอบ 3 มากกว่า 8 นิดนึงครับ ฟังเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจเลขตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ โดยผมด้วยครับ จะสังเกตครับย้ำๆเพราะว่ารายได้ผมจริงๆมาจากการดูโฆษณาและก็การดูคลิปนะครับ อย่ากดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เพราะเวลาที่ท่านดูคลิปเขาสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันที่สำคัญสุดคือโฆษณาเลยนะอย่ากดข้าม 03 63 03 63 83 05 06 53 มัด 8 เข้าไปครับ 803 863 883 833 805 806 853 ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮานอยปกติครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ผมขอดูแป๊บ6โอเค เอาชุดนี้นี่เนี่ยครับ แล้วเจอที่ฮานอย VIP ครับ สวัสดีครับ